สวัสดี ฉันคือคนทำอาหาร อร่อยมากเลยนะจ๊ะ อยากจะปาร์ตี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากกินใช่ไหมคะ
ทำอะไร
อ้าวเชิญมาเลยนะคะ
เรียกเขาเรียกว่า X
พวกเราต้องแคปเดี๋ยวนี้เอง ปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนุกสนานเลยนะคะ
แม วเก็บตังค์ไปแล้วครับ
หิวเหรอ
แอลทำลายเกาะมันทิ้งซะ
เดี๋ยวฉันจะทำไอศครีม
เอ รอ
เดี๋ยวฉันจะทำไอศครีมช็อกโกแลตให้นะ
เอ
มัน
เอ
คุณหลานต้องปั้นแบบนี้ก่อนนะคะท่านผู้ช
เอ เอาอยู่ที่หนึ่งแล้วจะปาระเบิดกูทำไม
ม นี่นะคะ
โอ้โห ไม่น่าเลย ตีลังกา5 ล้านตลบ
แล้วจับดา
ไป แม
นี่นะคะ
ว
ไอศครีมได้มาแล้วนะคะ
เอ๊ะ
ต่อไปนะคะท่านผู้ชม
เอ็งอยู่กับใครเนี่ย
ก็ทำไม้ไอติมไปนะคะ
โอ้โห อยู่ที่หนึ่งเลย
เอฟอยู่นั่นแหละ
เอ๊ะ เอา
โอ้ยได้แล้วนะคะไม้ไอติมใส่ลงไปเลย
ยิงใครวะยิงไม่ได้
ไม้ไอติมสุดอร่อย และจะบอกว่า
ปวดขี้
อร่อยแน่นอน
ปวดขี้
ไปเข้าห้องน้ำสิ
เอ๊ะ
กู
เสร็จแล้วเหรอ ไอครีมเสร็จแล้วนะ ไอศครีมอ่ะ
โอ้ยแพ้
เสร็จแล้วนะ
อันนี้แพ้
ไม่ทีละ
ว่าไงอันนี้แพ้
โอ้ยอย่าลืมกินอาหารไอศครีม ไอศครีมอะไรนะช็อกโกแลต เอาไปกินด้วยสิ
หนุ่ม
แต่ว่าต้องเอาไม้ไอติมออก
5,000โอ้โหซื้อ
อ่ะ
ดิ
ไอศครีมอร่อยปะ
ขอร้อง
ฉันจะทำอีกอันนึงให้นะอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อัพอะไรยังไม่ได้เลย โอเค ลุยมือเปล่า
ฮึ อย่าแย่งกันอย่าบอกนะ
นอนหลับก่อน
อ๋อ
ทุกคนนอนหลับกันหมด
มันใช้เป็นอะไรใช้เป็นแสงเลเซอร์อ๋อใช้เป็นแสงเลเซอร์
ไอ้ยักษ์เอ
บีปีปี
ถึงเวลากินอาหารเช้าถึงเวลากินอาหารเช้า
เฮ้ยตำรวจมันมาเกาะนี่ว่ะ
แล้วของหนุ่มล่ะ
อยู่ที่หนึ่งไม่สนใคร
โอ้ รอก่อนรอก่อน
เฮ้ย
อ่ะ ของตัวเล็ก
ตำรวจจริงดิ
อ่ะ ของใหญ่
อย่าถ้าอะไรก็
ยำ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 